ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ด่านช่องเม็ก ถ้ามาด่านช่องเม็กเขาจะเห็นผู้สาวเด้ ผู้สาวตื่นแต่เช้าๆเด้คนผู้สาวนี่จักมันเข้ามาเฮ็ดหยังปกติตื่นเช้าไปนึ่งข้าวอันนี้ตื่นเช้าแต่งหน้านี่จักสิมาหาผู้บ่าวจักสิมาหาผู้ใดสำบายดีน้องหลา
โดยสำบายดี
คนงาม โตชื่อหยังล่ะ
ชื่อตุ๊ก
น้องตุ๊กปัดโธ่
แม่น
โสดหรือมีแฟนน้อง
โสด
โสด มักผู้บ่าวไทยหรือผู้บ่าวลาว
มักผู้บ่าวลาว
มักผู้บ่าวลาวผู้บ่าวไทยเบิดสิทธิ์ มักผู้บ่าวเฒ่าอยู่บ่
ฮะ
คนเฒ่ามักอยู่บ่
เฒ่าส่ำใดล่ะ
ซ้ำอ้าย
เออ ผ่าน
ผ่าน
<laughs>
ผ่านนี่คือบ่เอาแม่นบ่
เอา
เอาอะดิ น้องมาเฮ็ดหยังเนี่ย
ขายซิมลาว
มาขายซิมนี่พี่น้องเอ้ยนะผู้ใดสิไปฟังลาวต้องซื้อซิมเด้อเนี่ยอันนี้ซิมเด้อเนี่ย อันนี้ซิม นะ นะ ซิมเดี๋ยวมันซิมแนวกินแนวอยากเลยซิมโทรศัพท์
ซิมการ์ดซิมการ์ด
อ่ะซิมอิหยังน้องบอกสู่อ้ายฟังแหน่มันซิมอิหยังเนี่ย
หือ อันนี้ซิมหลักห้า
นู่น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  ซิมลักหาว่าซั่น
หลักหานี่คือ
เนี่ย
อ่ะ
เอ็มโฟนบ่
แม่นลาวโทรคม
ลาวโทรคม
ลาวโทรคมเอ็มโฟนทุกคน
พี่เส้นไอ้เนี่ยถ้าซื้อซิมแล้วสิได้อีหยังในซิมเนี่ย
อ่า มันมี มันมี อ่า แพ็กเกจ
แพ็กเกจ
แม่น
แพ็กเกจหมายความว่าไงน้อง
อ่า อินเทอร์เน็ตหั้นนะมีเน็ตสามวัน
เน็ตสามวัน
แล้วก็สิบวันเดือนหนึ่ง
สิบวันเดือนหนึ่ง
แม่น
ถ้าอ้ายซื้อเนี่ยอ้ายสิได้จักวัน
ถ้าอ้ายใช้เน็ตหลายอ้ายต้องใช้เป็นรายเดือนเลย
ปลายเดือน
แม่น เพราะว่าได้ร้อยกิกเน็ตแรง
อ๋อซื้อว่าอ้ายร้อยกิกเดี๋ยวหมายความว่าไงมันมีลดสปีดบ่
ร้อยกิก
บ่ลด
อ๋อ
ร้อยกิกนี่จะเท่าได้น้องเป็นเงินกี่บาทเท่านี่
เดี๋ยว
ถ้าเติมเป็นเงินกีบบ้านเราก็ถูกเดือนหนึ่ง
เดี๋ยว
อ่า แสนห้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอาจจะถามเด้ออย่าเครียดเด้ออย่าเครียดเด้ออาจจะถามเด้อ
ฮะ ว่า
นอกจากขายซิมแล้วขายอีหยังแน่
อ่า ขายหยังวะ <laughs>
โอ้ยมัน
ขายเครื่องอยู่ฝั่งลาว
ขายเครื่องอยู่ฝั่งลาว
แม่น
เครื่องเนี่ยมันเครื่องอีหยังล่ะ
อ่า เป็นร้านเฝอ
ห่านเฟอ
ห้าน
โอ
จ้า จะต้อ้งไปกินเฝอร้านข้อย
ห้านว่าจะได้น้อง
เปิดร้านนี่
ไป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 
ซื้อห้านว่าจังไดซื้อห้าน
หือ
ซื้อห้านว่าจังได
ชื่อร้านบ่ มันเป็น ร้านบ่ได้มีชื่อมีแต่เป็นเจ้าของ ชื่ออันน่ะร้านแม่สุก
อ่า
อันสถานที่ตั้งแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ข้าง
เดี๋ยวกัน เอ้าอยู่ไส
ข้างตึกขาวเลยจ้ำบัตรแล้วลงไปปึ๊บ
ข้างตึกขาว
ก็อยู่หลัง อ่า หลังตู้ยูเทล
อ๋อ
เป็นร้านขายเฝอ
นอกจากขายเฟอขายซิมแล้วมีความสามารถพิเศษหยังบ่
บ่มีเลย
บ่มีห้วย
บ่มี
เราบ่มีความสามารถอีหยังนอกจากการนอน
อืม
นอนนอนเก่งนะฮะ อันนี้ผู้สาวลาวเด้พี่น้องเอ้ยปกติแล้วน้องแต่งตัวจังซี่บ่หรือว่าใส่ผ้าสิ้น
อันนี้แต่งตัวมาหาเงินจั่งซี้
หาเงิน
แม่น
แต่งตัวมาหาเงินพี่น้องเอ้ยนะฮะอย่าเข้าใจผิดเด้
อ้าวจะแม่นยังไง
น้องมาหาเงิน น้องมาหาเงินอย่าเข้าใจผิดเด้น้องมาขายซิม นะ ปกติแล้วปกปกติแล้วเห็นผู้สาวฝั่งลาวเพิ่นใส่ผ้าซิ่นเด้น้อง
ไป อ่า จ้ำบัตรสปอร์ตมานอนฝั่งไทย
ฟังอ้ายซะก่อน
อ้าวแล้ว <chuckles>
ปกติแล้วเห็นผู้สาวฝั่งลาวนี่ใส่ผ้าซิ่นเด้
ก็ใส่เป็นบางครั้งคือกันเวลาเราไปวัดหรือว่าไปงาน
ใส่เป็นบางครั้ง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเห็นน้องใส่ผ้าซิ่น
ต้องไปวัดกับน้อง
ต้องไปวัด
แม่น
โอ้ โอ
ต้องไปวัด <chuckles>
้ เคลียร์เคลียร์คนทางบ้านแล้วบ่
หือ บ่ บ่มีปัญหา
มีปัญหา
แม่น
โอ้มีไอ้ตันหา
บ่
น้อง
อืม
ถามมาปากเซน่ะถ้าไผอยากซื้อซิมนำน้องน้องสิแนะนำจั่งใดน้องมีช่องทางติดต่อบ่
อ่า ช่องทางติดต่อมี
มีหยังล่ะ
อ่า เฟซบุ๊ก
Facebook ชื่อว่าเฟซหยังน้อง
นี่ มันก็ต้องเปิด
หัวจกปืน
แม่น
ลืมฮอดชื่อเจ้าของพี่น้องเอ๋ยในผู้สาวฝั่งลาวเด้ตื่นแต่เช้าๆเด้หาเงินน่ะเก่งเลยเนี่ยหาเงินเลี้ยง
เลี้ยงตัวเอง
หาเงินเลี้ยงหาเงินเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงผัวเด้อถ้าผัวอยากก็เป็นอันนี้มันหยังเนี่ย
อ่า เฟซ
ตุ๊ก
ไอ้สาวตุ๊กเด้อพี่น้องเอ๋ยนะถามมาช่องเมกนะฮะเขามาด่านนะติดต่อติดต่อหาน้องสาวหลาเด้อน้องสาวตุ๊กเราจะขายซิมเนี่ย
เอา
นะฮะ
เห็นแล้วก็ add มาเด้อ
เรา
ฮะ
หือ
เอฟ ซี ไทยเพิ่นสิบ่ติดต่อแล้วเพิ่นเพราะว่าลาวบ่มักคนคนไทยเราอะ
เออเออเรามาคนไทย
เอาเอา
คน
อ้าว
ใหม่เนาะเอาใหม่ให้โอกาสเอาให้
คนไทยเบิดซิดเด้
ให้โอกาสเหรอ
โอกาส
ให้โอกาส
ให้โอกาส คนไทยคนลาวมักคือกันบ่หรือจังไดมักเบิด
มัก อ่า มักคือกัน
มาคือกัน
แม่น
ยานคนไทยบ่มักว่าสิไหม ให้ว่าบ่นี่ติ
อย่าว่าแต่คนไทยเด้ไอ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 ้ยังก็มือกล้องนี่ก็มีใจอะเนี่ยมันมีแต่คนตาเยิ้มๆตาเยิ้มๆเนี่ยนั่งใกล้ก็รู้สึกเขินเลยตอนนี้นะน้องเดี๋ยวเข้าไปฟังลาวมีหยังดีเนี่ย
ฮะ เบียร์ลาวบ้านเรา
เบียร์ลาวบ้านเฮา
แม่น
นอกจากเบียร์ลาวนี่มีอิหยัง
อ่า อาจจะ อิหยังล่ะ อาหารการกินบ่หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว
ห้วยแนะนำ แน่นอนสิ่งที่เราแนะนำแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าจุดขายของบ้านเฮานะ
อ๋อ สถานที่ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวก่อนอีหยังล่ะน้อง
จ้ะ มันสิมี ถ้าไปทางจำปาสักก็มีวัดภูจำปาสัก
วัดภูจำปาสัก
แม่น
เนาะแนวกินล่ะ
แนวกินบ้านเรา
แม่นก้อยแล่น
ก้อยแลน <chuckles>
ผิดกฎหมายเลยเนี่ย
หลักหลักก็เบียร์ลาวเรา
เบียร์ลาว
แม่น
โอ้โหอันนี้ผู้สาวลาวเด้คนลาวอีหลีเนาะอาจสิถามอยู่ฝั่งลาวกับอยู่ฝั่งไทยเวลาข้ามมาฝั่งไทยน่ะมันมีความแตกต่างอิหยังกัน
คนลาว อืม อ้ายถามในมุมมองแต่ตัวนี้ เรื่องขายซิมบ่หรือว่า
สภาพแวดล้อมก็ได้อะสภาพแวดล้อมอะสิ่งที่อยู่เนี่ย
อ๋อ มันจะใกล้เคียงกันอยู่ เพราะว่าอยู่นี่มันติดกันเลย
อืมมันใกล้เคียงกัน
แม่น
เนี่ยตามที่อ้ายข้ามไปเนาะเวลาเราจะข้ามไปสองข้างทางมันจะมีถุงยางหลายๆเด้
อ๋อ
ฝั่งไทยมีบ่
ฝั่งไทยบ่ บ่
บ่มีเนี่ยเรื่องความสะอาดเด้และเรื่องความสะอาดเวลาทักทายกันเขาทักทายกันจั่งใดบ้านเราอย่างอ้ายมาพ้อน้องจั่งซี้
เขาก็สิถาม อืม
เอาดีๆ
หือ
เอาดีๆ
คันจะถาม
ถามสบายดีหรือสวัสดี
จะถามว่าสบายดี
อ๋อจังได๋อ้ายเฮ็ดเฮ็ดให้อ้ายเบิ่งแหน่จังอ้ายมาพ้อน้องจังซี่
โอ้
บ้านเฮานะทักทายมารยาทที่
อ่ะ
บ้านเราบ่
ดีที่สุดบ้านเฮานะ
ฮะ
ก็สบายดีอ้าย
อันนี้คือเผยแพร่วัฒนธรรม
สบายดีจังซี่เลยบ่
แม่น
บ่มีจังซี่บ่
ก็
อ้าวโซโซท่าสบายดีบ้านเฮาเนี่ย
มันก็มีถามว่าเว้ากับผู้ใหญ่หรือว่าคนทั่วไป
อ๋อ
มันก็มีต่างออกไปอีก
สำบายดีจังซี่เนาะเอาจังซี่ส่วนอ้ายเป็นผู้บ่าวเนาะมาจีบโตอ้าวยังยังยังโตอยู่จังซี่เนี่ยโตสิว่าแนวใดจังซี่ สมมุติว่าจังซี่นะอ้ายมาจีบโตนะสมมุติว่าอ้ายย่างเข้ามาปึ๊บอ้ายมาจีบโตเนี่ยโตสิเขินบ่
เขิน
สบายดีน้อง
ผู้สาวขายซิมมาอีกแล้ว
น้องโสดหรือมีแฟนจังซี่นะ
อันนี้สาขาซิมคือกัน
นี่ ผู้สาวขายซิม
แม่น
ถ้าสมมุติว่าอ้ายมักน้องต้องสิว่าแนวใด
อืม
จังซี่
คือว่าอ้ายเว้าตรงตรงเลย
แม่น สมมุติว่าอ้ายบอกฮักน้องน้องสิว่าแนวใด เอาเดี๋ยวเอาจั่งซี้
เอ้า อืม
ค่าดองสาวลาวเท่าใดถ้าสิไปแต่ง
เอาแล้ว
อ่านี่ค่าดองค่าดองถามถึงค่าดองให้ตอนนี้
อะ
เท่าใดค่าดองน้อง
อิหยังเกาะ บ่แม่นคำสองบาท
คำสองบาท
<laughs>
ฮะ
ค่าดองสองแสนนี่นะเนาะ
สัมภาษณ์สาวลาวนะครับ
ผู้บ่าวถ้าฟังอยู่จังว่าไงเนี่ย
โอ้ย
คำสองบาทเด้
คำสองบาทซื่อๆ
ซ้ำนี่บ่
เออส่ำนี้ละบ่เอาบ่หลายดอก
คำสองบาทเด้อพี่น้องเอ้ย
คนบ่เอางัวนำ
อืมงัวงัวบ่เอาบ่นั่นบ่เลี้ยง
แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักผู้บ่าวไทย เพิ่นบ่มักผู้บ่าวไทย
อุ๊ยอย่าเว้าจั่งซั้นเขาสิ
บ่มักผู้บ่าวไทยก็มักอยู่
แม่น
สเปคในดวงใจน้องแบบใดแบบนี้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 บ่
ขอแต่สูงแบบใดก็ได้ขอแต่สูง
สูง
แม่น
อืม
บ่สิได้เพิ่นมือกอง
บ่ซิแล้ว
ขอแต่สูงเด้อพี่น้องเด้อแขวบ้องแขวโบตา
บ่ชิด มือกองบ่ชิด
อือแค่ <laughs>
เขตาบอดเพิ่นก็เอาเด้อแต่ขอให้สูง
ขอแค่สูง
ขอแต่สูง
ไว้สู้ไว้ก่อน
เนาะ แล้วเพิ่นสิหาเลี้ยงดูเองเด้
อุ้ยบ่เดะ
เอาตื่นแต่เช้ามาหาเงินนี่
หา หาช่วยกันน่ะเนาะ
โอ้ว่าซั่นบ่
แม่น
โอ้อันนี้คนขยันเด้อถ้าผู้ใดผู้ใดเด้เนาะสิได้เป็นครูสอนนะครับเพราะว่าตื่นแต่เช้ามาหาเงินแต่เช้าเด้ปกติ
แม่น
ผู้เป็นผัวมาหาเลี้ยงผู้เป็นเมีย
อืม
อันนี้ผู้เป็นเมียมาหาเงินเลี้ยงผู้เป็นผัว
บ่เดะอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
แม่น
อะติ
แม่น
โอ้
คันมีผัวก็สิให้ผัวนอนอยู่บ้านเจ้าของสิมาเลี้ยงหาเลี้ยงเองแม่นบ่
ว่าซั่นบ่
บ่แม่น <laughs>
เอ้าบ่
ใส่ละซิมเอามาซิมมาเบิ่งแหน่ อ่ะถ้าน้องสิขายซิมให้อ้ายเนี่ยน้องพ่ออ้ายน้องสิว่าแนวใด เบิ่งความสามารถน้องก่อนนะ
พรีเซนต์นะ
อืม
อ่ะลองเบิ่ง
อืม
แล้ว
ยังเอ็นยังเอ็นอาสิขายไปฟังนี่นะอ้ายบ่มีซิมจังซี่หรืออ้ายแบบมาแบบ
โอ้
อืม
ซื่อๆสิย่างมาหาอ้ายโต
โฆษณาโฆษณาเอา
โฆษณา
สิว่าจังได
เอาโฆษณา
บ่
อืม
ช่องอืม
ให้ถามเถอะว่าอ้ายเปลี่ยนซิมลาวยัง
อย่าฟ้าว
อุ้ย
อ้ายต้องว่าอ้ายสำบายดีอ้ายจังซี่นะ อ่า
มันมันลัดขั้นตอนตันไปเลยอ้าย
บ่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 
อะติ
แม่น
ละเตก็เห็นกันครั้งแรกเนาะเฮ็ดได้ให้เขาซื้ออะ
เขาก็ต้องมา สวัสดีก่อนสบายดีก่อน
สวัสดีอ้ายมาใส่เนาะมีซิมลาว
เออ
มันบ่ทันเขาเดะอ้าย
แล้วบ่
มันคนขายหลายเดะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นกลยุทธ์ทางการขายเดี๋ยวจะบ่ทันคนอื่นเข้าไปก็ต้องแบบจู่โจมเลยสิเนาะ
แม่นเราต้องเราต้องลัดขั้น เราต้องลัดขั้นตอนเลย
ลัด ลัดขั้นตอนได้เอา
เอาแบบ
แม่น
เขาเอิ้นว่าจู่โจม
จู่โจมเลย
จู่โจมแบบว่าท่านต้องโตเลยมันอาจตกใจเสียใจจังอุ้ยมาจากไหนเนี่ย ให้ใจจันสิปลอบใจอ่านแนวใดสมัยตกใจจังซี่
อืม อ้าย อ้ายบ่ตกใจดอกน้องเว้าค่อยค่อยหนึ่ง
อะติ
แม่นอ้ายสิบ่ได้ยินซ้ำอ้ายสิได้เงี่ยงหูฟัง
อ๋อ
บ่ต้องให้เขาถามแน่
อ่าถามเนี่ย
ขายซิมนี่ ทุกคนนี่ราคาเดียวกันบ่
แม่นราคาเดียวกันแม่น
ราคาเดียวกัน บ่มีแบบว่ากดราคาโกงราคาบ่มี
บ่บ่เพราะว่าต้นทุนนี่ส่ำกัน
อ๋อ
แต่สมมุติว่าแล้วแต่ความพอใจว่าเจ้าสิหลุดให้เขาได้หรือบ่ได้
อ๋อแต่ว่าบ่เกินนั่นบ่บ่เกินคนอื่น
แม่น บ่เกิน บ่เกินคนอื่น
โอโอเคดีเนาะ
จะจักนาทีแล้วเฮา
ประมาณเก้านาที
สองนาทีบ่
สรุป เอานาทีหนึง
สรุปว่าอ้ายสิซื้อช่วยน้องจักซิม
ว่าได้โฆษณาเอาโฆษณาก่อน
อ้าว
โฆษณาก่อนที่แรก
เออ
เอาหมุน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 หนึ่งสองสามหมุนหมุนหมุน
หมุนหยังหมุนซิมหมุนคน
หมุนทวนหนึ่งสองสาม
อุ๊ยมันสิล้ม
ทุบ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 
มันสิล้มหมุนคนนั่น
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอกลักษณ์วัดผู้
อืม
น้ำตาต้นค้อนสีพันดอนดื้อน้ำ
ก็บ่รู้
โอ้ บ่ฮู้จักคำขวัญ
เพิ่นยังเขินๆอยู่เลย
เจ้าเขินบ่ได้ไดน้องล่ะโตเขินติ
อืม
เป็นครั้งแรกว่าน้องที่มีคนสัมภาษณ์
แม่นเลยอ้ายครั้งแรกเลย
เป็นครั้งแรกบ่
ติ
เออต่อไปน้องก็สิเก่ง
ตื่นเต้นบ่
เขินกล้องรู้สึกว่ากล้องแนวใดหือ
ตื่นเต้นบ่เรื่องไหน
แล้วเข้าไปเบิ่งในช่อง
ตื่นเต้น
เพื่อ
YouTube เด้อ
เพื่อเฮ็ดน้องตื่นเต้นสิซอยให้น้องเซาตื่นเต้น
เฮ็ดจังได
เต้น
อ้าวแล้ว
แนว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 
ให้น้องเต้น น้องก็สิหายตื่นเต้น จังซี่จังซี่น้องเอกลักษณ์บ้านเฮาบทฟ้อนบ้านเฮามันอีหยัง
อ้ายก็ถามยังว่าบ่รู้
ตอบบ่ได้
บ่บ่จักอีหยังเกี่ยวกับบ้านประเทศลาวเลยบ่นี่ เขมรบ่นี่น้อง
คนลาวอันนี้นะ
คนลาวแต่บ่จักอีหยังโอ้นี่ไม่ไม่ไม่ อันนี้บ่าวตูเด้อตามภาษาบ่าวลาว
อ๋อสวัสดี
อันนี้บ่าวโบเด้อบ่าวโบโซลาเสียงแค่ลาวอันนี้บ่าวต้นชาแนลอันนี้ บ่าวลำมานะฮะติดตามได้ทั้งผลงานน้องๆในกันนะครับกดกดเข้าไปในแอปสีแดงเด้อ
เห็นบ่เห็นบ่ที่ว่าเป็นข่าวนะตอน
จะเห็นเนี่ย
หือ
นี้อะที่ว่าเป็นกระแสนะตอนนี้น่ะ
หูจักเบาหน่อยบ่
อ่า
น้อยปากเซ
มัน
ที่ว่าเป็นข่าวดังได้ตอนนี้น่ะ
อ่าเมื่อจักสามเดือนที่แล้วมาถ่ายคลิปน้องสาวราคาสิบเดือนแล้วก็ประมาณจักแสนวิวนี่แหละน้องคนหนึ่งอ่ะที่เรามีแฟนเป็นขับรถตู้นะ
อิหยังน้อ
ตัวอาจจะได้เบิ่งเนี่ย เราจะใส่หมวกเราจะกังกังขั้นจองนะเวลาอย่างเราจะใส่เสื้อกันล่มเนี่ยนะ อ่านบ่แม่นตัวกันแล้วกันนะ
อ้าว บ่แม่น <chuckles>
แต่พอตัวครั้งแรกก็สะดุดตาเลยเฮ้ยเป็นผู้ใดนะมาเฮ็ดหยังเนี่ยว่าซั่นมาขายซิมขายแนวอื่นบ่ได้บ่คือขายซิม
ขายแนวอื่น
อืม
อันเนี้ยมันขายง่าย
มันขายง่าย
แม่น
ขี้คร้านตัวนี้คนขี้คร้านเด้อพี่น้องเนี่ยเราเอาคนนั้นง่ายๆแล้วเสียเราเสียอ๋อ
บ่แม่นนี่ คืออ้ายสิอ้ายจำเป็นเลยนี่ อ้ายจำเป็นต้องได้ใช้เลย
อืม มันคือเอกลักษณ์เด้อท่านผู้ชมนะเพราะว่าขายซิมเนี่ยจำเป็นต้องใช้ นะฮะผู้สาวขายซิมบ่ได้ง่ายเลยคนขายซิมแม่นบ่
อืม บ่ได้ง่ายเดะ
ก็สิย่างเข้าไปขายเขาเนี่ย เคยถูกคนด่าอยู่บ่เวลาไปขายซิมจังซี่นะ
ยังบ่เคย
ยังบ่เคย
แม่น
อยากเคยบ่
<chuckles> บ่แหล้วมันบ่ม่วน
อันนี้ อ่า
ฮะ
ในการขายซิมนี่เจอปัญหาอย่างที่สุดกับลูกค้า
อ้าว อ้าวเจอปัญหาหยังขายที่สุด
แบบใดเจอปัญหาแบบใดเนี่ย
ขาดทุนบ่กำไรบ่จังซี่
เจอบัน บ่ส่วนหลายสิ
มีการต่อรองอหย่างบ่
ส่วนหลายสิบ่ต่อรอง ส่วนหลายสิย่างหนีเลย
อย่างนี้เลยบ่
โอ
แม่น ย่างห้นีเลย
อันนั้นแม่นผู้ใดน่ะ
มันจะเป็นโหลดให้กับเจ้าบ่
อันนั้นแม่นผู้ใดน่ะ
บ่
อันนั้นแม่นผู้ใดนี่บอกให้แน่เนี่ย
เว้านำก่อน หือ
แม่นผู้ใดเนี่ย
น้องสาว
น้องสาวติ
แม่น
จะแม่นน้องสาวแล้วบ่ บ่ซ้ำลูกเอ้าติ
<chuckles> แม่น
มานี่มานี่
ตำรวจคนหนึ่ง
มานั่งลามา มา มาน้องลานี
บ่ต้องให้ดอกยืนอยู่นี่โดนๆเดี๋ยวนี้
่ ขอเสียงสำหรับคนที่มีแฟนเลยเร็วมาแล้วโตสุญญ์ก็ละ
เอาแล้วอันนี้
ลงกวางลงกวาง
นุย
น้องนุ้ยว่าท่านน้องสาวนุ้ยน้องสาวนุ้ยเรียนอยู่บ่ตอนนี้
ออกแล้ว
โสดแล้วมีแฟนอ่ะ
โสด
โสดเอาเป็นยังคือออกจากโรงเรียนเขาไล่คุณครูไล่ออกบ่
บ่ออกเอง
ออกเองโอ้โหอันนี้อันนี้คนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเด้ออกเองบ่มีไผไล่ออก เออมีไผไล่ออกนี่คือคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นยังคือบ่เรียนต่อถามเนี่ย
อย่าหัวเด้
อาจ <laughs> ออกหาเงิน
ออกหาเงิน โอ้ โอ้น้ำตาไหลเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะ นี่พี่น้องกันจักคน
นับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วน โอ้ไอออกมาหาเงินมาสั่นนะฮะเอา อ่ะมามาซื้อซิมมาซื้อซิมพอแหละ
สิได้ฮะ มามา
มาซื้อซิม
โอเคแล้ว
ซื้อซิมแล้วก็ไปขี่รถบัดนี้
ปิดที่อาจารย์
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ปิดคลิปที่
กำลังแล้วแม่เอ้ย
เอา
ขอนั้นเลยที่ปิดคลิป
สภาพเป็น
อ่ะ
อาจารย์
พี่กิฟ
ขอยกนิ้วหน่อยครับ
อ่ะ
แบบนี้นะ
ท่านผู้ชมนะครับนี่คือสาวขายซิมเนาะพี่น้องเนาะถามมาฟังเล่าจะได้ซื้อซิมนะท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่มาอุดหนุนอย่าลืมอุดหนุนน้องเด้อนะฮะนะฮะ
น้องยังก็เราซื้อไง
ราคาจักบาท ไอ้น้องตุ๊กน้องนุ้ยนะฮะสาวผู้งามเมืองโพนทองนะฮะ เมืองเก่าบ่
คนพ่อ
โพนทองเนี่ยโพนทองเมืองเมืองโพนทองเนาะ
โดยคนพ่อ
ไป ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามกันแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจของเขากันแล้วกันนะฮะสนับสนุนของเขาโดยการกดขามโฆษณากันแล้วกันสาวนุ้ยสบายดีน้องละสบายดีสวัสดีครับ